สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาทำต้มยำหมูสับพริกขี้หนูแน่นๆจุกๆกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะนำเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงมาคั่วให้หอมก่อนนะคะ แค่เลจะใช้เป็นวิธีการคั่วให้หอมเนาะเนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ แค่เล็กก็จะใส่น้ำลงไป จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งค่ะ ทำวิธีนี้นะคะ จะหอมมากๆเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็ใช้ทัพพีค่ะ เนี่ยคนเอ่อตักเอาเครื่องต้มยำออกนะคะ บางคนเนี่ยไม่เอาออกก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาชอบเคี้ยวเนาะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะปั้นหมูสับนะคะ ให้เป็นก้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ชอบก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้หมูนะคะ สุกสักนิดนึงค่ะ ช่วงนี้เข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศเริ่มเย็นๆหลายพื้นที่แล้วเนาะ เราก็มาทำกับข้าวร้อนๆอาหารร้อนๆ เอาไว้สดน้ำอบอุ่นร่างกายกันค่ะ นี่หลังจากที่หมูเริ่มสุกนะคะ แค่เล็กก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปหนึ่งช้อนจ้า ทำคล้ายๆต้ม เอ่อ คล้ายๆต้มยำกุ้งเลยเนาะ นี่แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ ผงปรุงรสรสดีค่ะ เดี๋ยวในส่วนของรสชาติเนี่ยเราชิมแล้วก็ปรับเพิ่มให้ได้ตามชอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไปเป็นพริกขี้หนูเก็บจากหลังบ้าน ช่วงนี้ฝนตกงามๆนะคะ ออกเม็ดเยอะแยะเลยค่ะ ใส่ไปให้เยอะเลยนะคะ เราชอบความแซ่บค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ แต่วันนี้นะคะผู้ใหญ่ทานเอง เอาแซ่บๆไปเลยจ้า นี่ เดี๋ยวในส่วนของความเปรี้ยวนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวในการปรุงเนาะ ใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถใช้น้ำมะขามเปียกคั้นแล้วก็ใส่ลงไปได้เพิ่มความเปรี้ยวจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอชิมรสชาติให้ได้ตามชอบ เรียบร้อยก็ทำการปิดไฟนะคะ เมื่อปิดไฟแล้วเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปได้เลย ที่เราใส่มะนาวตอนที่ปิดไฟแล้วก็เพราะว่าถ้าใส่ตอนกำลังเดือดๆไฟแรง เดี๋ยวมันจะขมเอาค่ะ ใส่มะนาวนะคะ แล้วก็ชิมปรับเพิ่มตามชอบนะคะ ก็แนะนำให้เปรี้ยวๆนิดนึงเนาะจะมีความแซ่บความนัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าใครมีผักชีฝรั่งใส่ใบผักชีฝรั่งเพิ่มความหอมก็ได้ วันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ